ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4ท่านศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบ และพี่น้องเพื่อนครู ที่ เข้าประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อ จัดทำโมเดลนวัตกรรมเชิงพื้นที่ ในวันนี้ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มีโอกาสมา ชี้แจงทำความเข้าใจ กับพี่น้องเพื่อนครูนะครับเนื่องจากว่าการทำงานในวันนี้นั้นถือว่าเป็น เรื่องสำคัญนะครับถือว่าเป็นนโยบายของเขตของเราที่จะ ขับเคลื่อนเรื่อง นวัตกรรมนะครับ ขอเรียนว่าการ ที่เขตเรานะครับเป็นเขตพื้นที่นวัตกรรมนั้น เราก็ได้ขับเคลื่อน มา เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับโดยที่เขตของเรานั้นมี คำขวัญ ที่ว่า สานต่อนวัตกรรมเดิมเพิ่มเติม นวัตกรรมเชิงพื้นที่ คำว่าสานต่อนวัตกรรมเดิมก็หมายถึงนวัตกรรม นำร่องนะครับซึ่งมีโรงเรียนทั้งหมดอยู่ 36 โรงเรียนในขณะนี้ ที่ ทุกท่านก็คงจะทราบดีนะครับมี 7 นวัตกรรม นำร่องนะครับที่เราได้ดำเนินการกันไป ทีนี้ก็มีคำถามว่า เขตเราเป็นเขตนวัตกรรม นั้น คำว่านวัตกรรมเป็นเขตนวัตกรรมนั้น ก็ น่าจะ มีสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นนวัตกรรม เพิ่มเติมขึ้นมาจากนวัตกรรมนำร่องนะครับเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเรา ซึ่งจากเรื่องนี้นั้นท่าน ดร.อำพร พินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้กล่าว ให้แนวคิด นะครับในการประชุม พื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาว่าการที่ เราจะเป็นเขตพื้นที่นวัตกรรมนั้นนะครับเราจะต้อง คัดเลือกคัดสรรหรือสร้างสรรค์นวัตกรรมขึ้นมาเพื่อที่ให้เหมาะกับ พื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะไปพัฒนาคุณภาพการศึกษา ศรีสะเกษเขต 4ของเราจึง ได้มีนโยบายให้ แต่ละโรงเรียน จัดทำนวัตกรรมเชิงพื้นที่ขึ้นมานะครับโดย แต่ละโรงเรียนนั้นนะครับ ได้นำนวัตกรรมเชิงพื้นที่นั้นมาเขียนเป็นโมเดล เป็นรูปแบบนะครับเพื่อที่จะให้ เกิดความเข้าใจง่ายๆนะครับคนอ่านแล้วสามารถที่จะ สื่อสารรับรู้รับทราบได้ นะก็มีปัญหาอยู่ว่า โรงเรียนคุณครู บางส่วนนั้นไม่คุ้นเคยกับ การเขียนโมเดลนะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงานผู้รับผิดชอบจึงได้กำหนด โครงการนี้ขึ้นมา คือโครงการ จัดทำโมเดลหรือรูปแบบ นวัตกรรมเชิงพื้นที่ นะครับโดยที่เราได้เริ่มมาระยะหนึ่งแล้ว ได้ดำเนินการมาแล้ว3กลุ่มเครือข่ายนะครับยังเหลืออยู่7กลุ่ม เครือข่าย ซึ่ง ตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการใน7กลุ่มเครือข่ายนั้น นะครับ ก็ขอเรียนอีกอย่างหนึ่งว่านวัตกรรม เชิงพื้นที่นั้น เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะ พัฒนาคุณภาพการศึกษา เพราะเรามองเห็นว่า โรงเรียนแต่โรงเรียนนั้นมีสิ่งที่ คุณครูได้สร้างสรรค์ เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล ของโรงเรียน นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อ เกิดประสิทธิภาพแล้วนะครับเกิดประสิทธิผลแล้วมีคุณภาพแล้ว เราก็อยากจะ ให้แต่ละโรงเรียนนั้นนะครับได้นำสิ่งที่ท่านมี นั้นออกมาสู่สายตาของโรงเรียนอื่น ออกมาสู่สายตาของเขตของระดับประเทศนะครับนั่นก็คืออยากให้ท่านได้ทำโมเดลเป็นโมเดลนวัตกรรมเชิงพื้นที่ซึ่งเรากำลังจะ ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ นะครับก็โดยพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เรามีหลายโรงเรียนนะครับมีจำนวนถึง209โรงเรียน ย่อมมี สิ่งที่ดีงามย่อมมีนวัตกรรมเชิงพื้นที่ มากมายนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เราจะดึงศักยภาพของโรงเรียนดึงศักยภาพของคุณครูออกมานะครับให้เป็นที่ประจักษ์กับ โรงเรียนอื่นๆนะครับได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเรียนว่า หลังจากที่เราได้ทำในเรื่องนี้ เสร็จไปแล้วนะครับคือเรากำหนดให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ 28 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ นะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะให้ทีมงานได้มาสังเคราะห์นะครับได้มาอาจจะมีการปรับปรุงบ้าง นะครับเพื่อให้เป็นโมเดลที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เราก็จะต่อจากนั้นเราก็จะ รวบรวมจัดพิมพ์นะครับ เป็นรูปเล่มเป็น หนังสือที่ สวยงามนะครับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์เผยแพร่ไปยัง ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสถานศึกษา หรือระดับ เบื้องบนขึ้นไป นะครับอันนี้คือกล่าวถึงนวัตกรรมของ ในระดับโรงเรียนนะครับนวัตกรรมเชิงพื้นที่ในระดับโรงเรียน ทีนี้นอกจากนี้ ยังมี แนวคิดนะครับ ไม่ใช่ก็เป็นแนวคิดแล้วก็จะดำเนินการเร็วๆนี้ต่อไปนะครับเป็นเรื่องต่อเนื่องกันไปนั่นก็คือเมื่อโรงเรียนมีนวัตกรรมเชิงพื้นที่แล้วนะครับ ก็จะขอให้คุณครูทุกคน ได้มีนวัตกรรมของตัวเองซึ่งเป็นนวัตกรรมเชิงพื้นที่ ของคุณครูเองนะครับ น่าจะประมาณต่อจากนี้นะครับคือ ในระหว่างเดือนนี้ถึงเดือน กรกฎาคมนะครับจะให้นวัตกรรมเชิงพื้นที่ของคุณครูนั้น สำเร็จ นะครับ ต่อจากนั้น ก็จะให้ทีมงานนั้นมาคัดเลือก นวัตกรรมเชิงพื้นที่ของคุณครู เพื่อที่จะจัดเกรดนะครับจัดอันดับคุณภาพนะครับว่าแต่คุณครูแต่ละคนนั้น มีคุณภาพเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการมอบ เกียรติบัตรให้กับ เจ้าของนวัตกรรมเชิงพื้นที่ซึ่งเป็นคุณครูเองนะครับหลังจากนั้นก็ จะมีการเชิดชูเกียรตินะครับมีการเชิดชูเกียรติมีการรวบรวมเป็นนวัตกรรมเชิงพื้นที่ของคุณครูนะครับอันนี้คือเป้าหมายที่ทำต่อไป เมื่อถึงตอนนั้นนะครับเขตพื้นที่การศึกษาของศึกษาศรีสะเกษเขต 4ของเราก็จะมี นวัตกรรมเชิงพื้นที่ซึ่งเป็นของระดับโรงเรียนและนวัตกรรมเชิงพื้นที่ของคุณครูทุกคนนะครับเมื่อนั้นเราก็จะกล่าวได้ว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของศึกษาศรีสะเกษเขต 4ของเรา เป็นเขตพื้นที่นวัตกรรมอย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็ขอฝากพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านนะครับได้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะทำงานให้สำเร็จลุล่วงเราก็จะ ประกาศความ สำเร็จนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำนวัตกรรมเชิงพื้นที่ณ บัดนี้ครับ